สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิง
น้องอิงครับชั้นไหนคะ
จบม หกแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นเด็กซิล
อ๋อเป็นน้องซิ่วกำลังใจดีอยู่ไหมฮะ
ค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
อ่าวันนี้มีคำถามหรืออยากถูกถามครับ
อยากถามค่ะ
ครับเชิญครับ
คือหนูอยากเป็นแพทย์อะค่ะแต่ว่าพ่ออยากให้เป็นเภสัชตอนหลังพ่อก็อนุญาตให้ซิลค่ะแต่ว่าให้ซิลแค่ปีเดียวอะค่ะคือหนูก็ต้องพยายามเต็มที่ในหนึ่งปีเนี้ยให้ติดให้ดีให้ได้อะค่ะแล้วหนูก็คิดว่าวิชาที่เป็นจุดแข็งอะค่ะก็คือเคมีกับชีวะค่ะหนูก็
อืม อืม
หืม
เลยอยากพัฒนาจุดแข็งให้ดีขึ้นอะค่ะแล้วก็ปิดจุดอ่อนด้วยค่ะแต่ว่าเวลามันมีแค่หนึ่งปีอะค่ะ
แล้วนี่ก็
ก็เลยไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงดีอะค่ะที่แล้วเป็นความผิดพลาดของหนูเองอะค่ะก็คืออันนี้เป็นซิ่วครั้งแรกนะคะหนูไปเรียน
อืม เก่ง
upskill เลยอะค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งรู้จักตอนม หกอะค่ะแล้วก็เริ่มเรียนตอนม
อ๋อแล้ว
หก
แล้วก่อนหน้านั้นนะก่อนนั้น
ก็ ไม่ได้เรียนพิเศษเลยค่ะ
ไม่ได้เรียนพิเศษเลยอ่านเอง
โอ้อ่านเองอ่านเองเก่งเก่งเนาะเก่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่แต่มันน้อยไงมันคือคืออย่างที่บอกอะคอร์สเอ็นสมัยเนี้ยถ้าไม่เรียนคอร์สเอ็นอะ
มันมันมันอ่านไม่ทันใช่มันอ่านไม่ทันมันอ่านไม่ทัน
มันมันสู้คนอื่นไม่ได้มันสู้คนอื่นไม่ได้เพราะว่า มันเหมือนคนมีคนติดอาวุธกับคนไม่ติดอาวุธอะสู้กันมันก็เสียเปรียบคิวถูกไหม
ค่ะหนูพื้นฐานไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะ
อืมเรื่องแรกก่อนถ้าเรามีใจที่อยากจะซิ่วซิ่วเวลาน้องหนึ่งปีชีวิตถือว่าสั้นมากมันแลกกับอาชีพหนูอยากเป็นคุ้มมากข้อสองคุยคุณพ่อเลยปีนี้อะคุณพ่ออนุญาตหนึ่งปีก่อนพี่เชื่อว่าถ้าปีหน้าหนูอยากซิ่วอีกขอพ่ออีกพ่อให้อีกปีนี้ไม่ได้ปีหน้าพ่อก็ให้ถ้าหนูขอเพิ่มถ้าหนูอยากเป็นหมอจริงเพียงแต่ว่าพ่อเขาอยากให้หนูสู้เต็มที่ในปีนี้เขาเลยขู่ว่าให้ปีเดียวถ้าลูกอยากเป็นหมอขอซิ่วพ่อแม่ให้หมดแต่เขากลัวเราไม่เต็มที่เขาก็เลยขู่ว่าแค่ขอแค่ละ
ใช่ ใช่ ปีเดียว
ปีเดียว นี่คือเรื่องแรกก่อนปัญหาต่อมาคือหนูจะเตรียมตัวสอบหมอหนูบอกจุดแข็งหนูคือเคมีกับชีวะหนูก็เดินพลาดแล้วเพราะการสอบหมอในเมืองไทยคีย์ตัดสินไม่ใช่เคมีชีวะ
อืม
แต่เป็น
อ่าเขารู้ทิศทาง
คณิตอังกฤษและฟิสิกส์เพราะคณิตอังกฤษ weight น้ำหนักมันเยอะส่วนฟิสิกส์มันง่ายมีปีก่อนหน้าฟิสิกส์มันยากปีเดียวตอนนี้ฟิสิกส์กลับมาง่ายแล้วฟิสิกส์บวกลบแต่คณิตอังกฤษยังต้องยืนพื้นไว้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่หนูทำไม่ใช่การเสริมจุดแข็งแต่ต้อง
เยอะ ไปเคลียร์จุดอ่อนพวกนี้
เคลียร์จุดอ่อนพวกนี้อังกฤษเรียนให้มาเยอะอังกฤษเยอะๆศัพท์ท่องเยอะๆเลขทำได้กี่พันข้อแล้ว
เลขหนูเรียนคอร์ส TCAS ค่ะตอนนี้หนูไปเริ่มคอร์สเอ็นใหม่หมดเลยอะค่ะของคณิตกับวิทย์ค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เพิ่งเริ่มถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเริ่มไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเหรอครับหมายความว่าเมษามีนาเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรเลยเหรอครับ
ไปเรียนอังกฤษอะค่ะ
ต้องบอกเลยว่าช้าไปนิดนึงต้องต้องเร่งต้องเร่งการเริ่มในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช้าไป
เอางี้ พี่ให้เวลาหนูเรียนอีกแค่สามเดือน หนูจะต้องเคลียร์ทั้งหมดที่หนูเรียนลงไว้อะค่ะ อีกสามเดือนต้องหมด แล้วหลังจากสามเดือนหนูต้องเป็นอ่านหนังสือทำโจทย์เยอะๆ เลขอังกฤษต้องมีในมือน้อย สองพัน ข้อ วิทย์ต้องมีอย่างน้อยในมือ สองถึงสามพัน ข้อในมือ ต้องฝึก แล้วหนูต้องใช้ concept เดียวกับพระเจ้าตากตีเมืองจันทร์ คือทุบหม้อข้าว ตายเป็นตายลูก
พี่ถามก่อนนิดหนึ่งคือก่อนจะเดินทางเนี่ยหนูจะต้องมีทิศทางก่อนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหนูเรียนรู้เรื่องทุกเทปถูกไหมคะยังไม่มียังไม่สะดุดถูกไหม
ยังค่ะ
อ่ะถ้ายังไม่สะดุดจะมาถูกทางละ
ถ้าเรียนแล้วติดก็กลับไปอ่านเพิ่ม
ก็ไปซื้อยาดันทุลังกับของที่ที่ไม่เข้าใจ
คือเรียนต้องเรียนมีคุณภาพ
ใช่
บอกเลยว่าถ้าเรียนคุณภาพยังไงก็ต้องบีบให้ได้ทันภายในสามเดือน ต้องตัดกิเลสทิ้งตัดใจ เอออะไรเป็นกิเลสของหนูเล่าให้ฟังหน่อย
ของหนู
น่าจะเป็นเรื่องของความง่วงค่ะ ตอนเช้าๆหนูจะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แต่ว่าหนูจะเรียนรู้เรื่องแบบตอนดึกๆเป็นต้นไปอะค่ะพ่อกับแม่เขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะค่ะ
หน้าตาเรียน หนูนอนพอก็พอลูกจะนอนกี่โมงก็คือนอนลูก หนูนอนวันละกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณนอนตีสองตีสามแล้วก็ตื่นประมาณเก้าโมงสิบโมงค่ะ
เออ ก็ใช้ได้ก็หกชั่วโมง
โอ้ใช้ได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 ้
ที่เหลือก็ปกติ แล้วเลงเลงไว้ที่ไหน เลงที่ไหนไว้
อ่าเป้าหมาย
หนูไม่ได้ยึดติดกับมหาลัยอะค่ะ
ดีมาก
อ่า
ก็ยิ่งยิ่งยิ่งโอกาสเยอะ เพราะมหาลัยต่างจังหวัดคะแนนก็ไม่ได้สูงมากก็มีโอกาส งั้นระดมอ่านระดมทุน ระดมทำได้ อ๋อ
หนูอยู่บ้านหนูเรียนออนไลน์
อืม
แล้วหนูมีกิเลสอย่างเดียวคือความง่วงซึ่งแก้ไม่ยาก
มัน ไม่ยากอืม
ใช่ทำได้แน่นอนและหนูมาแม้ว่าหนูจะสมัครเรียนช้ากว่าเพื่อนแต่หนูไม่สะดุดเพราะพี่เชื่อว่ายังไงอะทันอยู่
สู้ สู้ไปได้พี่ว่าไปได้ไปได้นะ
ใช่ไปได้ไปได้ไปได้ ถ้าติดอะไรเกี่ยวกับชีวะเคมีเนี่ยนอกจากหนูจะใช้ระบบเคลียร์ของออดีมาแล้วแล้วหนูสามารถ inbox ไปทาง ไอ จี ของพวกพี่ได้นะครับ
หนูเรียนชีวะกับพี่หรือเปล่าลูก ทีแคสของพี่ป่ะ หรือว่าไม่ได้เรียนลูก
เรียนค่ะ
เรียนกับพี่ของพี่เคนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ย ถ้าหนูตั้งใจเรียนจบสองบล็อกนี้นะ
inbox มาได้
พี่บอกเลยนะ ยังไงคะแนนหนูก็ต้องดีเว้ย
คือถ้าหนูจำได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่พี่สอนเนี่ยประมาณ แปดสิบ แน่นอน
ใช่ เพราะว่าพวกพี่อะ
ประมาณแปดสิบ คะแนน up แน่นอน
ตอนทำเล่มอะพี่คุยกันแต่ต้นเลยเว้ยว่าเราไม่กัก
ไปหมด
เราสอนหมด สอนเต็มที่สอนครบทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดช่องให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนึกออกปะเพราะฉะนั้นถ้าหนูเรียนได้ครบเรียนได้หมด
ไปหมด
มันคือข้อสอบเก่ายังไงหนูก็ทำข้อสอบได้ก็อย่าลืมพอหลังสามเดือนแล้วเก็บความหนักแพทย์ด้วยเดือนกันยา
พี่เคลียร์ให้หมด
บอกเลยนะลูก ถ้าหนูเดินทางนี้ กาดไม่ตกดันไปจนสุดปี พี่ว่าหนูได้เป็นหมอแน่นอน
พี่ว่าเป็นไปได้ใช่
mindset ถูกแล้ว setting ถูกทุกอย่างถูก
วิธีมีแล้ววิธีมีแล้ว
หนูเซตพื้นฐานทั้งหมดถูกต้องแล้ว เหลือแค่หนูดันให้มันสุดทาง
เป็นกำลังใจให้นะครับ
นะ
ค่ะ
ครับพระ
คะ
ขอบคุณค่ะ
คุ้มครองครับสวัสดีครับ
สู้ๆนะคะ
ฮะ
พี่ทอล์ค น้องโทร แล้วโทรมาคุยกันนะครับ